ปูเลลี่เลลี่ ขอโทษครับลุง โอ้ขอโทษเลยลี่
See a better me when I open my eyes. See a better me when I open my
มา <laughs> กูน่ะเจอหนวดดำนะเสีย หนวดดำมึงรู้จักกันเปล่าสเน็คคือมังเฮ้ยเฮ้ยสเน็คคือโอ้โหสเน็คคือมังบูทสองวะชิบหายแล้ว งานนั้นแล้วเพื่อน อบโป๊ะ ดูดตูมมาดิ ต้องงี้ดิ อะไรวะ มึงเป็นใครมึงเป็นใครโอ๊ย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 ติดสตันโอ๊ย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  ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ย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  ดูดตูม มาดิตายแล้วก็ดึงธง แล้วก็ดูด ตบโอ๊ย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 อะไรวะเนี่ยโอ๊ย อ้า โอ๊ยกูจะตายห่าแล้วเวยนี้
Are you not recording?
เออ
Are you recording, Crickshaw?
โอ๊ย ไม่ตายเว้ย คิงเครื่องโคบราเหรอ โดนแล้วนะสวยดิไม่ตายด้วยอะไรวะ ตายยังวะ สวย สวย ดูด ตูม ตายไปดิน้อง เลือดมันร้อนยามพี่น้องอ่ะ บอกว่าอย่าห้ามพี่ไงไอ้น้องอย่าห้ามพี่ไง ไหนมึงอะไรโซโล่เหรอโซโล่เหรอไอ้เวนมาดิเบส มึงอะไร แล้วมึงเป็นใครมึงสเน็คลูฟี่เฮ้ยมันหลบได้ไงวะโอ๊ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย30 นาที30 วิไม่ใช่30 นาที มึงเอเลเฟนกันเหรอมึง ทุบไปมาดิ ไปฟาด ชิบหายแล้ว เฮ้ยดูไม่กันธงวะ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยผมเล่นไม่กันธงอ่ะท่านผู้ชม ไม่น่าทันวะ บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย CP0 เอ้ย CP9 ดู แล้วก็ ตูมแล้วก็ CP9 เหรอไม่ได้แดกกูหรอก กูหนีก่อน โอ้ อะกูดูดอะไรกูว่าละ ว่าละกูว่าละกูว่าละนั่นไงนั่นไง ตายตายตาย ไม่ตายสัตว์มากูไม่ตายกูบอกว่ากูไม่ตายกูบอกว่ากูไม่ตายไง มา ตายละ อะไรวะ อ๋อกด speed skill โอ้ ตัวอะไรวะตีแรงมากเลย เล็กแมนเหรอ
Run.
หนีแม่ง โอ้ คิงอะไรแล้วอะไรแล้วปาดแม่งเข้าไปดิ อะไรก็ แทงแม่งเข้าไป เดี๋ยวผมไปดึงธงก่อน ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ หลบแป๊บนึง เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย ตายสวยดึงธงดึงธง โอ้ยสโมเกอร์ โอ้ย ลดแรงตัวเองซะหน่อยก็ดีนะ มา เกียร์โฟสเน็คมัง นี่เหรียญ3ลูฟี่นะผม เด็ดเคมีไออันนี้ด้วยวะ จำชื่อไม่ได้อะไรวะ คอโคไดไอจระเข้ สายวิ่งเนี่ยเราต้องป่วนธงใช่ปะวะ ถ้าจำไม่ผิด มัน หลบ โอ้ย มีช็อตโดนมาดิ ดึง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 โอเค เดียบรูเชมเบอร์ สวย โจะ ปูเลลี่เลลี่ ขอโทษครับลุง โทษเลลี่ พอดี พี่มีเคาน์เตอร์ อุ้ย อุ้ยไม่โดนมันอยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ ชิตเฮ้ยจะโดน50ไม่ได้นะเฮ้ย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 มึงบ้าหรือเปล่าเฮ้ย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  มันจะจบแบบนี้ไม่ได้ มึงอะไรของมึงแล้ว ไอ้เหี้ย50โอ้ กูนายจิต
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.